สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ จะมารีวิวในส่วนของ zzzherry นะคะสำหรับ zzzherry ตัวนี้นะคะ มีสรรพคุณที่จะทำให้เราหลับลึกหลับสบายหลับอย่างเป็นธรรมชาติ โดย zzzherry ตัวนี้นะคะ ผลิตนะคะแล้วก็ทำมาจากนะคะในส่วนของทาร์ตเชอรี่นะคะที่สกัดมาจากทาร์ตเชอรี่แท้ที่นำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งทาร์ตเชอรี่ตัวนี้นะคะมีผลการวิจัยเรียบร้อยออกมาแล้วนะคะว่ามีสารธรรมชาติตัวหนึ่งนะคะที่เรียกว่าเมลาโตนินนะคะที่อยู่ในทาร์ตเชอรี่ซึ่งเมลาโตนินนี้มีความสำคัญยังไงกับร่างกายเรานะคะสำคัญยังไงเมลาโตนินเนี่ยก็เปรียบเสมือนคอลลาเจนในร่างกายเราอะค่ะที่มันมีมาตั้งแต่เกิดเนาะแต่คราวนี้เมลาโตนินตัวนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อตอนที่เราหลับนะคะเมื่อเราเริ่มเข้าสู่สภาวะโหมดการหลับถ้าเราเมลาโตนินของเราปกติอยู่มันจะหลั่งออกมาอย่างเป็นธรรมชาติในสมองของเราจะหลั่งออกมานะคะก็จะทำให้เราหลับลึกหลับสบายเข้าสู่โหมดการปรับจูนหลับแบบหลับลึกพอตื่นมาเราจะรู้สึกสดชื่นสบายสามารถไปทำงานได้อย่างกระปรี้กระเปร่าแต่เมื่อเวลาเราโตขึ้นนะคะเมื่อโตขึ้นร่างกายของเราก็เริ่มเสื่อมสภาพหรืออาจจะเกิดจากสภาวะความเครียดต่างๆในชีวิตและการทำงานทำให้เมลาโตนินตัวนี้ไม่สามารถหลั่งได้ตามธรรมชาติจึงเกิดปัญหากับคนเยอะแยะมากมายนะคะที่ทำให้เกิดการอาการนอนไม่หลับหรือหลับแล้วจะตื่นง่ายมีเสียงอะไรนิดหน่อยก็จะดุ้งตื่นจนทำให้รู้สึกเพลียตื่นมาตอนเช้าก็ไม่รู้สึกไม่สดชื่นร่างกายก็เริ่มทรุดโทรมเพราะเราไม่ได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอ zzzherry ตัวนี้ก็เลยเป็นอะไรที่สามารถจะมาตอบโจทย์ช่วยเหลือสำหรับบุคคลนะคะที่มีอาการนอนไม่หลับซึ่งในประเทศไทยนะคะมีสูงถึง 19 ล้านคนนะคะแต่ตัวนี้ขอย้ำนะคะว่าไม่ใช่ยานอนหลับไม่ใช่ยานอนหลับใดๆทั้งสิ้นเพราะเราสกัดมาจากทาร์ตเชอรี่ที่เป็นผลไม้นะคะเพราะฉะนั้นเรากินเข้าไปนะคะเราจะไม่เกิดอาการติดนะคะถ้าวันไหนที่เราไม่ทานเราจะไม่มีอาการที่แบบเราจะนอนไม่หลับแบบจะต้องได้รับการทานตลอดเวลาไม่ใช่นะคะเพราะว่าไม่ใช่ยานอนหลับตัวนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อเราเริ่มกินเข้าไปแล้วเราเริ่มหลับนะคะเราหลับปุ๊บเมลาโตนินที่เราทานเข้าไปเขาจะหลั่งออกมาก็จะทำให้เราหลับแต่วันไหนที่เราไม่ดื่มไม่ทานเข้าไปนะคะเมลาโตนินของเรามันก็อยู่หลั่งออกมาตามธรรมชาติค่ะบางคนหลั่งมากหลั่งน้อยก็ตามสภาพเนาะเพราะฉะนั้นแต่เพียงแต่เราดื่มเข้าไปตัวนี้จะทำให้เมลาโตนินของเรามันหลั่งออกมาแค่นั้นเองนะคะวันไหนไม่ดื่มก็นอนปกติและนอกจากที่ zzzherry ตัวนี้จะมีส่วนผสมมาจากทาร์ตเชอรี่แล้วนะคะยังมีส่วนผสมของคาโมไมล์และ lemon balm ซึ่งเป็นพืชธรรมชาติที่มีการใช้มาอย่างยาวนานในอดีตนะคะว่ามีคุณสมบัติในการที่จะทำให้เราหลับง่ายหลับลึกหลับสบายนอกจากนี้ยังไม่พอนะคะยังมีส่วนผสมของ ชาเขียวและข้าวสกัด ซึ่งจะสามารถช่วยในเรื่องลดอาการภาวะความตึงเครียด ความกระวนกระวายกระส่ายกระสับที่ทำให้เรานอนไม่หลับตลอดทั้งคืนนี่เลยนะคะ อุดมไปด้วยพืชธรรมชาติแท้ๆ 100% เลย นี่นะคะในส่วนของ zzzherry นะคะ จะมาในรูปแบบของการเป็นแพ็คแบบนี้นะคะ 1 แพ็คนะคะ 1 ถุงนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 10 ซองเล็กแบบนี้ ซึ่ง 1 ซองเล็กนะคะ จะเทียบเท่ากับการที่เราทานทาร์ตเชอรี่นะคะ ประมาณ 30 ลูกเลย 30 ลูกเลย ซึ่งปกติใครก็ทราบนะว่าทาร์ตเชอรี่ตระกูลเชอรี่นี่แพงมากโลนึงหลายร้อยเลย แต่อยู่ในซองเนี่ยไม่กี่บาทนะคะสำหรับวิธีการทานนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ก็ให้เราดื่มก่อนนอนนะคะ ชงกับน้ำประมาณ 100 มิลลิลิตรนะคะ เมื่อเราดื่มเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้เราปิดไฟปิดกิจกรรมทุกอย่างของเรา งดเล่นเครื่องมือสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ เพราะว่าเมลาโตนินตัวนี้นะคะ จะทำงานในความมืดนะคะ มันจะค่อยๆย่องมาทำงานตอนมันมืด พอเริ่มมืดทุกอย่างนะคะ ก็เปรียบเสมือนเรากำลังเริ่มหลับนะคะ เมลาโตนินก็จะเริ่มหลั่ง ก็จะทำให้เราหลับง่ายหลับสบายนะคะ ตื่นมาก็จะรู้สึกสดชื่นผ่อนคลาย ช่วยในเรื่องของสมองและความจำและสายตาด้วย ทำไมถึงช่วย เพราะว่าเมื่อเราหลับเปรียบเสมือนว่าร่างกายเราได้รับการชาร์จแบตได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่แล้ว ตื่นมานะคะ เพราะฉะนั้นทุกส่วนของร่างกายก็จะเท่ากับว่าได้รับการดูแลซ่อมแซมอย่างดี ตื่นเช้ามาทุกอย่างก็จะสดชื่น ทุกอย่างก็สมบูรณ์พร้อมที่จะทำงานเนาะ เพราะฉะนั้นก็ยังไงก็ฝาก zzzherry ตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ สนใจนะคะก็สามารถสั่งซื้อหรือฝากซื้อกับตัวแทนทุกท่านนะคะ ที่ขายในส่วนของ zzzherry ตัวนี้ หรือจะติดต่อมาที่ครูภัครักจำได้เช่นกันค่ะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ